หลายท่านทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า VitaminD เนี่ยมีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูกของเราให้แข็งแรงนะครับลดโอกาสเป็นกระดูกพรุน แต่ VitaminD เนี่ยยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆนะครับอย่างเช่นฤทธิ์ในการต้านการอักเสบเพิ่มภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะครับและยังช่วยบำรุงอวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจเส้นเลือดรวมถึงระบบกล้ามเนื้อและอวัยวะภายในอย่างเช่นตับอ่อนครับ มีการศึกษานะครับว่า VitaminD เนี่ยช่วยลดภาวะการดื้อต่ออินซูลินนะครับทำให้ลดโอกาสการเกิดเบาหวานนะครับ นอกจากนี้นะครับ VitaminD จะเพิ่มระดับเซโรโทนินในสมองนะครับทำให้เราลดความเครียดแล้วก็สามารถนอนหลับได้ดีขึ้นลดอาการปวดศีรษะจากภาวะไมเกรนครับในส่วนของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะครับ VitaminD มีส่วนช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความแข็งแรงคงทนมากขึ้นนะครับลดอาการอ่อนล้าจากการใช้งานและสามารถออกกำลังกายได้มากขึ้นครับ มาในส่วนสำคัญนะครับคือ VitaminD เนี่ยมีส่วนช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับโดยการศึกษาเนี่ยพบว่าระดับ VitaminD ที่เพิ่มขึ้นนะครับมีส่วนช่วยให้เม็ดเลือดขาวชนิดต่างๆเนี่ยสามารถออกฤทธิ์จับกินเชื้อโรคได้มากขึ้น การที่เรามี VitaminD ในร่างกายมากกว่า 38 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรเนี่ยสามารถช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจได้นะครับยังมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายลดโอกาสติดเชื้อต่างๆรวมถึงลดโอกาสเกิดภาวะมะเร็งนะครับอย่างเช่นมะเร็งเต้านมที่พบบ่อยในผู้หญิงหรือมะเร็งต่อมลูกหมากที่พบบ่อยในผู้ชายครับแต่น่าเสียดายนะครับว่าคนไทยของเราเนี่ยมีภาวะขาด VitaminD โดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่เยอะมากนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยจะโดนแดดถูกไหมครับก็ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ VitaminD ทางผิวหนังได้ นอกจากนั้นเรายังมีการทาครีมต่างๆครีมกันแดดรวมถึงมลภาวะทางอากาศนะครับอย่างเช่น PM 2.5 ทำให้โอกาสในการสังเคราะห์ VitaminD จากผิวหนังของเราลดลงนะครับ พอระดับ VitaminD ลดลงนะครับความสามารถต่างๆของ VitaminD ที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้เราจึงไม่มีครับทีนี้พอเราไม่สามารถสังเคราะห์ VitaminD ได้ตามธรรมชาตินะครับเราจะรับ VitaminD ทางไหนดีก็จะมีทางอาหารนะครับอาหารที่มี VitaminD สูงก็อย่างเช่นปลาทูน่านะครับหรือว่าเห็ดหอมนะครับแต่เรามีตัวช่วยที่ทำให้เราเพิ่มระดับ VitaminD ให้ร่างกายได้ง่ายขึ้นนะครับโดยวิธีการฉีด VitaminD เนี่ยเราสามารถฉีดเข้ากล้ามเนื้อได้นะครับหากสนใจนะครับ BONEFIT Clinic มีบริการในการฉีด VitaminD เพิ่มระดับ VitaminD ในเลือดรวมถึงการตรวจระดับ VitaminD ในร่างกายนะครับสามารถปรึกษามาทาง inbox ได้เลยครับ